สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาคริตชีวิตมาไกลมากจากคาสโนวาตัวพ่อสู่เศรษฐีเมืองจันทร์ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังคงระบาดหนักแถมงานในวงการบันเทิงต้องเบรกทำให้พระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกลับไปใช้ชีวิตอยู่สวนเขยจันทร์จังหวัดจันทบุรีกับภรรยาสาวแอน ภัททิราและลูกชายน้องโพจากบทบาทดาราคาสโนวาตัวพ่อกลายเป็นเกษตรกรพ่อค้าชาวสวนขายผลไม้และแน่นอนว่าผลผลิตปีนี้หนุ่มชาคริตก็สร้างเม็ดเงินได้จำนวนไม่น้อยล่าสุดแอน ภัททิราก็ได้เผยอีกมุมหนึ่งของสามีคนเก่งที่ทั้งทุ่มเทและตั้งใจแม้ต้องอยู่ท่ามกลางสายฝนโดยระบุว่ามีใครเห็นพ่อบ้างฝนตกหนักทำงานกลางสายฝนจ้าแกจะปลูกหญ้าแฝกแต่ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้เพราะฟ้าฝนมันอันตรายโดยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าอันตรายเด้อฟ้าแรงอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ไม่ดีระวังด้วยนะคะไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ช่วงฝนตกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามดราม่าขอบคุณครับ